สวัสดีครับ เชิญทุกท่านเลยครับ ขึ้นมาเลย โอ้โห วันนี้มาถึงเซฟเฮาส์เลย <laughs> เข้ามาเลยครับ สวัสดีครับ ผมคฑา ชินบัญชร ซินแสเห่งเต็กเฮียงหว่องทักษิณพาคุณผู้ชมทุกท่าน มายืนยิ้มและก็นั่งยิ้มบนดินแดนแห่งความสุขที่เลือกคอนโดที่แห่งนี้อันแรกก่อนเลย เกิดจากที่ต้องการ มีห้องสักห้องหนึ่งเป็นห้องส่วนตัว การตกแต่งคอนโดเนี่ยเนื่องจากไม่ได้มีไว้พักอาศัยก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ที่แค่จำเป็นแล้วก็น้อยชิ้นที่สุด นอกนั้นจะเป็น built-in ที่คอนโดเขา ทำมาให้นะฮะซึ่งก็พอดีละลงตัวละทั้งในส่วนของ แผนที่ในส่วนห้องนอนในส่วนห้องรับแขก ก็ เลยมีเฉพาะโซฟา มีตู้มีอันนี้พี่กอบสุขจารุจินดา ก็เอามาให้บอกว่าสวยดีอุ้ยเอามาตั้งแต่สมัยที่เขายังไม่ฮิตกันตัวนี้นะฮะก็หลายตังเลยจากอเมริกา ของฟรีทั้งนั้น จะเอาเงินที่ไหนมาตกแต่งเยอะแยะมากมายเพราะอันที่หนึ่งต้องเข้าใจก่อนอันที่หนึ่งเข้าใจก่อนว่าเราไม่ได้ซื้อมาเพื่อไว้อยู่อาศัยไม่ได้ไว้โชว์ เราซื้อมาเพื่อปฏิบัติหน้าที่เฉพาะกิจอย่างที่บอกเอาไว้ให้น้องๆทีมงานเนี่ยได้พักผ่อน2เอาไว้ถ่ายรายการหรือถ่ายงานมันก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรคือเบสิกที่เห็นอยู่นี้จะดูว่าเอ๊ะสวยมากเลยเนี่ยจริงๆแล้วคือมันมากับห้อง โซฟานี้ก็มากับห้อง แล้วก็โต๊ะตัวนี้ก็มากับห้องโต๊ะวางโทรทัศน์ก็มากับห้องอันนี้ที่ built-in ทั้งหมดนี้คือมากับห้องหมดเลย รวมไปถึงแอร์2ตัวก็มากับห้องเราเอาเข้ามาแค่ตู้เย็น <laughs> แล้วก็ไมโครเวฟซึ่งเอามาแล้วสุดท้ายไม่ได้ใช้ก็เอาไมโครเวฟออกไปให้ทีมงานไปเพราะว่า ก็ไม่มีใครมาอยู่นอนพักอ่ะแบบนานๆก็เอาออกไปก็มีแต่ตู้เย็นตู้เดียว แล้วก็มีตู้ตัวนี้ที่เอามาไว้เพราะว่า <laughs> ที่บ้านเต็ม ซื้อมาเยอะไม่มีที่ไว้ก็ที่บ้านเต็มก็เลยมาวางแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ตอนที่พี่กอบสุขจารุจินดาให้มาเมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ย ก็ วางที่บ้านไม่ได้มันเต็มก็เอามาวางไว้ที่นี่ก็พอดีเป็นฉากที่กั้นสำหรับห้องนอนกับห้องรับแขกพอดีสเปซของเขาคือที่ว่างเขาจัด ที่ว่างเขาเรียกว่าตามหลักฮวงจุ้ยเวลาจะซื้ออะไรก็ตามเนี่ยไม่ต้องซื้อตามหลักฮวงจุ้ยแหมเราเป็นหมอดูฮวงจุ้ยนะไม่ซื้อตามหลักฮวงจุ้ยก็ไม่ได้เราก็ต้องซื้อตามหลักฮวงจุ้ยตอนจะมาซื้อเนี่ยเรารู้สึกว่าเล็กไปเราอยากได้ห้องสัก 50-60 ขึ้นแต่เชื่อไหมพอรู้ว่าเลขห้อง 57/98 นี่เราชอบเลย เพราะเลขมันสวย ปรากฏว่าพอขึ้นมานี่ยิ่งชอบใหญ่ ความเงียบสงบ มันจะเหมือนรีสอร์ท ชอบเรื่องของดีไซน์ แล้วก็การจัดวางเขาเรียก interior หรือเปล่า ดูดิ คุณเปิดประตูเข้ามาเป็นเฮากวง ไอ้ตรงเนี้ยคือหัวใจของฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยก็คือหน้าของประตู หน้าของโต๊ะทำงาน หน้าของเตียงต้องกว้าง หน้าเตียงก็คือปลายเตียงนะปลายเท้าเนี่ยต้องกว้าง หน้าโต๊ะทำงานต้องมีสเปซ มีพื้นที่ว่าง เรียกว่าเฮากวง หน้าบ้าน หน้าห้องรับแขก หน้าประตูเนี่ยต้องไม่วางของที่เกะกะ และที่สำคัญคือเขาออกแบบเนี้ยกระจกอันเนี้ยได้ดีมาก เพราะว่าคุณสามารถใช้พื้นที่ได้เต็มเลย คุณจะสามารถใช้พื้นที่ให้เป็นห้องเดียวก็ได้ นะฮะสองห้องก็ได้บางห้องเนี่ยขนาด 50 ตารางเมตร ในบางคอนโดเนี่ยยังไม่ได้สเปซคือพื้นที่รวมที่ใหญ่แบบที่เราต้องการแบบนี้เลย เพราะเขาซอยเป็นห้องนอนห้องรับแขกห้องแต่งตัวพื้นที่ต่างๆเขาแต่งห้องได้ออกมากว้างกว่าพื้นที่ที่มีอยู่